TECNO Spark สามสิบ ซี รุ่นเล็กสเปคเกินราคา จอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบHz เล่นเกมดูหนังได้ภาพที่ลื่นไหลสบายตา มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ หน้าจอเปียกก็สามารถ touch ได้ ลำโพงคู่สเตอริโอมาตรฐานเสียง ดี ที เอส ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมให้เสียงที่กระหึ่มมากกว่าทั่วไป ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรจับถือได้กระชับพกพาได้สะดวก กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน Ultra Clear พิกเซลขนาดใหญ่ รับแสงได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมแฟลชคู่หน้าหลัง ถ่ายภาพได้สว่างคมชัดทุกสภาวะของแสง แม้ในที่แสงน้อยก็ได้ภาพที่สว่างชัดเจน และมีฟีเจอร์ลบคนออกจากภาพด้วยนะครับ แบตเยอะ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ แถมสายชาร์จและอะแดปเตอร์ชาร์จไวให้ด้วย ใช้งานได้ยาวนานและประหยัดเวลาในการชาร์จ รองรับการชาร์จแบบบายพาสยืดอายุการใช้งานแบตได้หลายปี ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด พร้อมโหมดเกม เล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire ได้อย่างสบายและไหลลื่น แรม หก กิก ขยายได้อีก หก กิก เปิดแอปได้เยอะสลับการใช้งานแอปได้ไว พร้อมรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่มได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ เก็บข้อมูลต่างๆ ได้อย่างจุใจ มี ไอ อาร์ Blaster ใช้เป็นรีโมทควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รับประกันความลื่นไหลเหมือนวันแรกที่ใช้งานยาวนานถึง สี่ ปี รวมถึงแบตเตอรี่ด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ